ขอพูดถึงข่าวเด็กนักเรียนม.5 ทำร้ายครูเพราะไม่ได้คะแนนเต็มในฐานะที่หมอเองก็เป็นจิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นอันนี้คือเท็จจริงยังไงเนี่ยหมอไม่รู้นะคะแต่ว่าหมอจะวิเคราะห์จากประสบการณ์นะคะที่หมอทำงานทางด้านนี้นะแต่ว่าเท็จจริงเป็นยังไงอันนี้ไม่ทราบ อย่างแรกเลยที่ต้องดูในเคสนี้เลยอันดับแรกเลยก็คือเด็กคนนี้มีประวัติรักษาเกี่ยวกับทางจิตเวชหรือว่าปัญหาทางพัฒนาการเด็กอะไรมาก่อนหรือเปล่าถ้าหากเขามีประวัติเคยรักษาเนี่ยก็ต้องดูค่ะว่าที่ผ่านมารักษาต่อเนื่องไหมแล้วอาการที่ผ่านมาเป็นยังไง และอะไรที่เป็นตัวกระตุ้นที่มักจะทำให้เด็กคนนี้มีปัญหาพฤติกรรมหงุดหงิดก้าวร้าวขึ้นมา และที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องของครอบครัวและการเลี้ยงดูที่อาจจะมีผลทำให้เด็กคนนี้เขามีลักษณะบุคลิกเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับผลการเรียนหรือคะแนนสอบแบบจนมากเกินไปหรือว่าทำให้เด็กเนี่ยขาดทักษะในการจัดการอารมณ์หรือไม่ยังไงนะคะเรื่องครอบครัวเรื่องการเลี้ยงดูเนี่ยสำคัญมากๆเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งวิธีการที่พ่อแม่จัดการกับพฤติกรรมลูกเวลาที่ลูกไปทำร้ายใครเนาะซึ่งอันนี้หมอก็ทราบจากเนื้อหาข่าวพอๆกับทุกคนเนาะว่าเด็กคนนี้มีประวัติทำร้ายคนอื่นมาก่อนครั้งเนี้ยที่เป็นข่าวเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกเด็กเนี่ยเคยทำร้ายเพื่อนเคยทำร้ายพ่อด้วยแล้วที่ผ่านมาครอบครัวมีวิธีการจัดการกับพฤติกรรมเด็กที่ไปทำร้ายคนอื่นน่ะยังไง ซึ่งประสบการณ์เนาะที่หมอเคยเจอเคสเด็กที่แบบมีปัญหาพฤติกรรมทำนองนี้อันนี้นี่หมออ้างอิงจากประสบการณ์ของหมอนะแต่ไม่รู้ว่าเท็จจริงของเคสนี้เป็นยังไงนะคะขอย้ำคือที่หมอเคยเจอเนี่ยคือเวลาเด็กมีปัญหาพฤติกรรมแบบหงุดหงิดก้าวร้าวที่โรงเรียนพ่อแม่ก็ใช้วิธีการย้ายโรงเรียน แต่ทีนี้ปัญหาก็คือย้ายไปกี่โรงเรียนก็มีปัญหาจนไม่รู้จะไปเรียนแบบโรงเรียนไหนได้แล้วอะ ก็ถึงเพิ่งมารักษาเพราะว่าจริงๆแล้วอะคือการย้ายโรงเรียนอะมันไม่ใช่ทางออกคือจะไปเรียนกี่โรงเรียนก็จบเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าปัญหาจริงๆมันอยู่ที่เด็กปัญหามันอยู่ที่ครอบครัว และอีกวิธีหนึ่งที่หมอเคยเจอบ่อยๆก็คือเวลาเด็กแบบไปมีเรื่องมีราวกับใครอะไรเงี้ยคือพ่อแม่ก็เคลียร์ให้ไปพูดคุยไกล่เกลี่ยจนแบบอีกฝ่ายแบบยอมความแล้วก็ชดใช้ค่าเสียหายให้แล้วเด็กอะไม่เคยได้รับผลกระทบจากการที่ตัวเองไปแบบทำร้ายคนอื่นเลยเพราะว่าพ่อแม่เคลียร์ให้ตลอดซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะมันทำให้เด็กเขาไม่ได้เรียนรู้ไงเขาไม่ได้สำนึกว่าการทำร้ายคนอื่นเนี่ยมันไม่ดียังไงก็อาจจะทำให้เขาอะมีพฤติกรรมแบบเนี้ยซ้ำๆมาเรื่อยๆ